หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เอ่อขึ้นชื่อเรื่องนุ่มสบายเลยค่ะ แล้วก็ซีรู้สึกว่าใส่ Easy Run ได้แน่นอน แล้วก็ดีเลย แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่า เอ่มไม่ได้วิ่งก็สามารถใส่เดินได้ด้วย
อ่า เจเคยใส่ วี สิบสาม ด้วย ถ้าเทียบกันเนี่ย ตัวเนี้ย firm ขึ้นค่ะ แล้วก็มีความแบบ bouncy มากขึ้น มันจะเด้งๆหน่อยนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงกลางเท้าก็รู้สึกว่ามัน support กว่าเดิมอีก ก็คือเหมือนโฟมมันหนาขึ้นนิดนึงด้วยค่ะ จะรู้สึกเออ มันแบบไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่เมื่อย ใช่
ต้องบอกว่าหลังจากที่เราไปวิ่งมาแล้วนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดแล้วก็เห็นตรงกันก็คือรองเท้ามีความ stable มาก
อืม
มั่นคงมากแล้วก็กระชับมาก
อืม
อืมพี่เบสรู้สึกไงบ้าง
อืม ก็รู้สึกเหมือนกันนะมันไม่ใช่แค่นุ่มอย่างเดียว
อืม
แต่มันมีความเด้ง
ใช่
ความสู้เท้าด้วย
อืม ใช่
แล้วอิงคิดว่าคู่นี้เหมาะกับใคร
เหมาะกับคนที่อยากจะหารองเท้าเอาไว้สำหรับวิ่ง easy วิ่งสบายๆ เป็น daily use นะครับไม่ใช่ใส่แค่วิ่งอย่างเดียวแต่สามารถใส่ไปเที่ยวใส่ทำงานหรือใส่เข้าฟิตเนสเนี่ยคู่เนี้ยจบเลยทีเดียวใช่
อืม อืม อืมเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดกับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่
ใช่ครับ